โอ้ย อันนี้สามต้นน่าจะ 3 เม็ดแล้วก็ขึ้นสามต้น
ขึ้นหมดเลยนี่
อันนี้ขึ้นหมดเลย มาอะไร อย่ามาเหยียบนะ ดุกดุย เข้าใจเปล่า ยังมีเบ็ดกบอยู่เลยนะคะทุกคน เพราะว่าเราได้กบทุกคืนเลยนะคะ ใส่ไว้จ้ะ
ลงไปอีก
เอามาใกล้ๆ หน่อย
ใกล้ๆ ใกล้ๆ ตัวโน้มใส่เลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ สบายดีพี่น้องทุกคน เอฟซีทั้งหลายค่ะ วันนี้นะคะ น้องซุนมากับคุณน้านานของเรานั่นเองนะคะ มื้อนี้น้องซุนนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาอัปเดตเบิ่งต้นมะโถของเฮานะคะ ที่ปลูกไว้ในเดือนที่แล้วคือเดือนสิงหานั่นเองนะคะ มาเบิ่งว่ามันป่งส่ำใดแล้ว วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยพร้อมน้านาน
ใส่ปุ๋ยกบไว้
วันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ไปมาเบิ่งกันค่ะทุกคน
วันที่ 16 เนาะ เขาปลูกวันที่ 16 สิงหานี่
จริงบอก
เออ จำบ่ได้ แม่นเนาะ จำได้แล้วเนาะ พากันเว้าอยู่เด้ แม่นบ่
ลืมไม่ได้ เดือนสิงหานะคะนี่
อันนี้
มันก็ป่งมาประมาณนี้แล้ว ประมาณนี้แล้วนะคะ ปุ๋ยนี้เขาใส่จักเม็ดอันนั้น
ใส่หลายอยู่ นับเม็ดบ่ได้ดอก ประมาณกะเอา
กันเลย
อันนี้เดี๋ยว
เอาบ่
แล้วก็ใส่นี่ โรยโรยโรยนี่ ใส่นี่เด้อ นี่เด้อ ประมาณนี้ แล้วก็กบลงไปนี่ ใส่ห่างต้นมันใต้ใบ แล้วเราก็มากบ เอาขี้ดินกบ ขี้ดินตัวที่เฮานั้นขุดนั่นล่ะ กบลงไปเลยนี่
ต้องหดน้ำบ่
แม่น หด ต้องหดน้ำ น้ำมัน
เราก็ใส่แบบนี้จนครบทุกอันแล้วก็มาหด
น้ำเลย เดี๋ยวมาหดน้ำ
โอ้ย อันนี้สามต้นน่าจะ 3 เม็ดแล้วก็ขึ้นสามต้น
ขึ้นหมดเลยนี่
อันนี้ขึ้นหมดเลย มาอะไร อย่ามาเหยียบนะ ดุกดุย เข้าใจเปล่า ยับออกเลย สามต้น 3 เม็ด บ่ใส่เม็ด บางหลุมก็ขึ้นเม็ดเดียว โอ้ ตรงกลางมันจะบ่เอ็นจะบ่ได้นะ อะไรดุกดุย โอ้ย มีขี้ตา
ฝากน้องนุ่นหน่อยนี่ มันไม่มีมือถือ
ล่าสุดนะ
ใส่กระเป๋าไว้
ไม่ใส่
ใส่กระเป๋านุ่นไปเลย
ย่างไปพอดีนะคะ
ใส่กระเป๋า
นี่นะคะทุกคน มะตะกบของเฮานะคะ อยู่โคกหนองนา อยู่ต้นฮิมฝั่งทางนี้กะแซ่บได้ต้นนี้กะ โอ้ อันนี้ขึ้นแค่ต้นเดียว 3 เม็ดนะ
3 เม็ด ขึ้นต้นเดียวก็ยังดี แต่นี่มันสิบ่มีบ่องแย่งมันได้ มันสิต้นใหญ่ได้นี่ ฝักใหญ่ได้นี่ ฝักมันตกกินเลย ตอนนั้นแหละ เยอะเกิน เยอะเกิน
เอาเยอะเกิน ทำนี้
เออ โรย
เราจะโรย พอบ่
พอ ทีแรกคิดว่ามันสิบ่ขึ้นนะนี่
แม่น เพราะว่าเฮาคัดแท้เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
เอฟซีต้องไปย้อนไปเบิ่งเลยคลิปนั้น คือเฮาคัดเม็ดแฮง เพราะว่าเม็ดใดที่เฮาเอาลงน้ำแล้วมันลอยขึ้นมาก็คือบ่ได้เอาเลย เดี๋ยวปีนี้เฮา
ก็เป็นดิน มันก็เป็นดินหน้าดินพร้อมนะ
อ๋อ
เพราะว่าเฮาจกสระเด้
อันนี้เป็นดินที่อยู่ในสระเฮาพร้อมนะคะ มันยังบ่มีปุ๋ยแร่ธาตุอีหยังแบบ
เราต้อง
ที่ปลูกนั่นนู่นนี่เนาะ ก็เลยมาลอง
ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 ตรากระต่าย
อันนี้คือต้นน้อยนะคะ อันนี้คือยังน้อยอยู่ นี่นะคะทุกคน บรรยากาศโคกยามแลงของเฮา
ใส่ปุ๋ยเฮาก็ใส่
ใส่ปุ๋ยยามมื้อแลงจั่งบ่แดด
ใส่เฮาก็ใส่ แล้วค่อยใส่ไปเรื่อยๆ ใส่ทีละน้อยๆ ใส่เยอะเดี๋ยวกลัวมันตาย ใส่ทีละน้อยๆก่อน ใส่ไปเรื่อยๆ
เอาไปนั่ง
บัวเอ้ย ติดจะขันอยู่บ่ล่ะ
ติด ติดอยู่ดอก มันก็ปลูกง่ายๆ นี่
ก็จะโรยทานั่นๆแล้วนะคะ ปุ๋ย เดี๋ยวจะให้นั่นๆไหลมา
ใส่ปุ๋ยก็ได้ ใส่ปุ๋ย
หมดแล้ว ตรงนี้เขาก็มาแถวนี้นะคะ ถ้าสิรุ่นก็หาแต่เลิกงานแล้วก็มาโคกเลย อุ้ย อันนี้ขึ้นต้นเดียวนะคะ ดีกว่าบ่ขึ้นเนาะ อันนี้สองต้นอยู่ อันนี้ก็หนึ่งต้น หนึ่งต้นถ้วน แล้วก็อันนี้ได้สองต้น เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันใหญ่เนาะทุกคน แล้วก็สิตำบักโถ่ปันเบิ่งอีกเด้อปีนี้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวถ้าตำบักโถ่สู่เอฟซีกิน เอาไว้อันนี้ต้นน้อยนิดก็หมู่เลย เดี๋ยวเขาใส่หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันเรายังน้อยก็หมู่ต้นนี้ เดี๋ยว FC ท่าติดตามไปเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปเกลือปลากันต่อค่ะ ไป
บ่เบิ่งบ่เบิ่ง
มาค่ะ เกลือปลากันนะคะแรงนี้ค่ะทุกคน
มาครับ เฮ้ย ยบยาบยบยาบแล้วครับ มาน้องนุ่นไป
อะไรดังดุกโดย
มอนเบอรี่ก็สุกแล้ว
มาค่ะทุกคนก็เกลือป่ายามแรงนะคะ วันนี้เกลือป่ายามแรง
อ้าว
บรรยากาศคนน้องนานะคะ
ดกแท้
อีพ่อกับอีแม่กะเก็บบักตะกบอยู่ตรงนั้นนะคะทักทาย
ตะกบก็ได้
FC หน่อย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเกือบป่าพร้อมแล้วกัน มากินข้าวแรกอยู่โคกมื้อนี้
ไปค่ะ
โอ้ตะกบ
เปิดที่สมควรจะจับมาใส่ตอน
บ้าโธ่ ต้นดกอีหลี
เนี่ย
ต้น
ไปค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเกลือป่าดีกว่าไป บรรยากาศนะคะ ยังมีเบ็ดกบอยู่เลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราได้กบทุกคืนเลยนะคะใส่ไว้จ้ะ บรรยากาศเนี่ยค่ะยามค่ำคืน ยามค่ำคืนมาสั้นยามสลุมค่ำ ว่าผิดนะคะ ปลาค่ะทุกคนมาเกลือปลากันตรงนี้
ระวัง ลงไปอีก
เอามาใกล้ๆหน่อยลูก
ใกล้ๆใกล้ๆตรง นู่นใส่ไปไหน
เกลือปลาค่ะทุกคนก็
จะได้เห็นปลาด้วย
น้องปลาก็ตอนแรกเกลือฝั่งพุ้นแล้วก็มาฝั่งนี้ น้องก็กำลังงงว่าโอ้เจ๊กินตรงไหนนี่ กำลังสิใหญ่แล้วเดี๋ยวเบิ่ง แต่ว่าน้องปลาก็แบบบ่ได้ย่านคนเลย เพราะว่าเฮาอยู่นี่มันก็มาคือเก่านะคะ ปกติงวดก่อนนะคือป่ามันยาน ก็เกลือป่าเนี่ยค่ะสลุมแรงทุกมื้อนะจ๊ะก็จะเกลือเซาแรงพร้อม เราเกลือป่าแบบบุฟเฟ่นะคะ ให้ปลากินเลย นี่เบิ่งน้องปลากำลังไหลมาตรงนี้ ค่ะทุกคน คลิปนี้เนาะก็พา FC นี่มาเบิ่งหมากถั่วของเฮานะคะ ว่าถั่วพุ่มเฮานี่ใหญ่ไปเลยแล้วนะคะ ประมาณคืบที่เฮาเห็นเนาะ แล้วก็แบบมาเกือปลา แล้วเก็บหมากตะกบไปนะคะ อยู่โคกก็จังซี่ล่ะค่ะ แบบมันก็พืชผลเฮาก็ได้กินแล้วเนาะ ก็ได้กิน เดี๋ยวปลานี่ก็ใกล้จะได้กินแล้วเด้ <laughs> เดี๋ยวเกือไปอีกก่อน หาแต่เดือนกว่า FC ว่าคือสิอ่านกินแท้นะคะ FC ว่าใจเย็นนะคะเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าผู้ใดมักบรรยากาศจังซี่เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดซับสไครบ์เนาะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ ก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ กับมื้อนี้ได้หยังกินแลงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้เด้อเนาะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวขอตัวแล้วไปเกือปลาก่อน แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกกันเด้อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย